All my friends are toxic, all ambitionless, so rude and always negative. I need new friends, but it's not that.
อู้มาถึงก็เอาเลยนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThisNew นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม SF กันอีกแล้ว วันนี้มาอยู่กับปืนใหม่นะครับผม เอ้ยไม่ใช่ปืนใหม่ดิ ปืนเก่าเนี่ยนะครับ แต่เพิ่งซื้อมาใหม่ครับผม สกู พี เอส จี เมื่อกี้เปิดฉากมาก็เกือบแล้วครับ ตกใจนิดนึง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า เขาอยู่กันนู่น ไม่ได้ เราไม่ได้ฮะ เราไม่ได้ ไม่ได้วะโอ้โหกระสุนหมดฮะ <laughs> โอเค ปืนนี้ก็เป็นปืนที่เมื่อก่อนถ้ายศเพชรแล้วจะต้องซื้อครับผม โอ้กระสุนไม่มีอีกแล้ว อะไรของผมวะครับเนี่ย คนที่เล่นยศเพชรนี่ต้องแบบ ถ้าอยากได้ โอ้โห นั่นไงกำลังพูดเลย ถ้าเป็นสมัยผมเมื่อก่อนนะ ถ้าแบบยศเพชรแล้วแบบอยากได้ พี เอส จี เท่ๆนี่ต้องนี่เลยครับผม สกู พี เอส จี หรือ พี เอส จี หัวกะโหลกนี่แหละ ลายกะโหลกครับผม สไนลายกะโหลก เฮ้ย อ๋อ ข้างหลังก็มี ข้างหน้าก็มี โอ้ย คนใช้เยอะอยู่นะเนี่ย หัวกะโหลกเนี่ย อุ้ย เขาคมว่ะ ศูนย์ศูนย์ห้าสองเนี่ยผม ยิงไม่ได้นะฮะ <laughs> อู้โอ้ย ไม่ตาย ไม่ตาย ไม่ตายเหรอ ไม่ตายฮะ ไม่ตาย ชึบ วอร์มก่อนนะฮะ วอร์มทุกตาผมอะ ยิงใครไม่ตายก็วอร์มอย่างเดียวอะ บอกว่าวอร์มอย่างเดียวอะ ผมได้ตัวหลังว่ะคุณดู เอ้า ไม่ตายครับ ผมจะยิงไอ้ตัวนี้ผมไปโดนตัวหลังเฉยเลยฮะ <laughs> เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้เลยเพื่อน อย่าทำอย่างนี้เลยเพื่อน ซ้อนสองอีก ตำรวจจับนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อะไรของผมเนี่ย กลับมาเล่นกี่ทีกี่ทีก็ยังกากเหมือนเดิมนะฮะ ยิงเขาไม่โดน เสียงคนเยอะเสียงคนเยอะ มาไหม ได้ยินเสียงนะ ไม่อยากออกไปลุยแล้ว เสียงปืนอยู่รอบตัวเต็มไปหมดเลย นี่แหละ ผมว่าแถวนี้แหละเขาอยู่อะ เอ้า มาเล่นกี่รอบผมก็ยัง กากอยู่เลยเนี่ย ไม่โดนอ่ะโอ้โหแต่คุณน้องเขายิงแม่นว่ะ โอเค ตรงนี้ใช่ไหม มีไหมอ๋อไม่มีฮะ เฮ้ย เอาไว้จบเกมสิบสี่ตายสิบห้าโอเคไม่เป็นไรครับผม ถือว่าวอร์มวอร์มรอบเช้าเดี๋ยวไปลุยกันต่อ เกมแรกซิงเกิล ยับยับแม่ยับ เขาอยู่ไหนอะ เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนยิงไม่ตายอะ อุ้ย ทำไมต้องสองนัดเลยอะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เขาค้างอยู่เราก็ยังจะไปยิงนะ เอ้าทำไมเขายังนอนอยู่อะ เนี่ย เฮ้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อะไรวะคะเนี่ยผมจะมาทดสอบปืนอะไรของคุณเนี่ย คุณจะไม่เล่นเลยดิเพื่อน เอาเฮ้ยหายครับ มาแล้วมาแล้ว
ไปดีเถอะเพื่อน
เราอยู่หลังนายพวกเราอยู่หลังนาย โอ้โหอย่างมาฮะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอ้า มันอยู่ที่สเต็ปน้อง นั่นไงมันอยู่ที่สเต็ปบอกแล้วงงดิงงดิเพื่อนกูก็งง ไม่ตายฮะ เอ้ยยิงไม่ออกอีกแล้ว ทุกรอบเลยบาเลต เนี่ยไม่ตาย โอ้โหผมโดนอีกแล้วฮะ ทำไมเขาถึกกันจังวะ <laughs> เอาเป็นตัวซ้อมอีกแล้วมั้งเนี่ยผม มาเพื่อนเอาใหม่ ต้องซุ่มมั่งแหละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอเนี่ยอ๋อ assist อีกแล้ว หืม ต้องแอบมั่งแหละลองดูดิดูดิมาดิ โอ้โหไม่โดนเลยอะไรของผมวะเนี่ย เราต้องเล่นแบบสเต็ปแอบมั่ง อยู่ไหน เหลือกี่ตัววะ อ่าวิ่งแล้วฮะวิ่งแล้ว ขวามาขวามา ไม่ตาย ตาย ตัวหนึ่งครับ จึ๊บ จึ๊บ อาจารย์
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
<laughs> หูมี หัดฟังเสียง บ้างนะ <laughs> เหมือนจะโดนร้องเลยครับผม แล้วก็กวนตีนเข้าไปก่อน ไม่ตาย อ่าได้หนึ่ง มาดิสเต็ปพี่มาแล้วน้องพี่ไม่บุกมั่ว สามหนึ่งเว้ย โอ้ <laughs> เอาใหม่ฮะ จะโดนร้องจะโดนร้อง ไม่ร้องอ่า เฮ้ยเหมือนรู้เลยเหมือนรู้เลย ร้องผมโปเลยแม่ง เพชรเหลืองเราท้อแล้วฮะ เฮ้ยใครยิงปืนอะไรปังปังปังปืนมันรัวเหรอ เฮ้ยปืนเพื่อนเท่ว่ะ เป็น snipe แบบ semi-auto นี่หว่า ไหนวะ ไหนวะ เห็นแล้วฮะ โอ้โหโดนไม่ ไม่โดนอีกแล้ว <laughs> ยังกากเหมือนเดิมแล้วผมเหมือนจะดีนะตอนแรกกากเหมือนเดิมครับผม ระยะไกลๆผมยังคุมเมาส์ไม่ค่อยอยู่เลยฮะ <coughs>
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอ้าชนะว่ะ อะไรผมสูสีสูสีอีกอีกสองวินเราจะชนะแล้ว มาเล่นให้เขาร้องโปรว่ะ
ไปดีเถอะเพื่อน
ไปดิเพื่อน ตายไปดิเพื่อน อ่า โดนไอ้นี่อีกแล้ว ไอ้ไฟพีโอเนี่ย <laughs> ไอ้เพื่อนระวังเพื่อน ไอ้ที่สุดท้ายแล้วนี่มันบ่นเก่งนะครับ เขาบ่นเก่งมากเลย อะไรวะแม่นจังวะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เขาจะอะไรจริงไหม
ไปดีเถอะเพื่อน
ได้ assist เฉยฮะ มาเปล่า เอาโอ้โห โอเค อีกตัวเดียวฮะ อยู่ไหน เฮ้ย อืม ไม่มี วู้ฮู้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ได้อยู่ครับผม เกือบไม่ได้ โอเค ตาย
ศัตรูว่อง
assist อีกครับผม เขาเรียกว่าปืน semi-auto rifle ไอ้น้องไม่ครับ เขาไม่ได้เรียกว่ากล โอเค
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
<laughs> ถือว่าจบสวยฮะ โอเคนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เดี๋ยวผมจะทำคลิปฮาๆปั่นๆแบบนี้แบบกากๆมาให้ดูเรื่อยๆนะครับผม